สวัสดีค่ะ พบกับหนูแตนอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหนูแตนฟอร์ดรีวิว วันนี้แตนจะพามาชมรถ ที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะคะ เป็นรถกระบะ Ford Ranger Wildtrak นั่นเอง ตัวนี้นะคะแตนจะมารีวิวสีดำให้ดูนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร 180 แรงม้า ให้แรงบิดอยู่ที่ 420 นิวตันเมตร ที่สำคัญเลยนะคะ ตัวนี้เขาให้ระบบความปลอดภัยมาอย่างครบถ้วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันการลื่นไถล และระบบ ป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าแตนแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างก่อนส่งมอบนะคะ เริ่มจากด้านบนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสกู๊ปทรงใหญ่นะคะ เป็นสกู๊ปฟิต แตนทำสีดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัดกับสีดำด้านนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ นี่โลโก้ตัวแรดนะคะ สีแดงลูกค้าเลือกเป็นสีแดง สกู๊ปนี้นะคะ ลูกค้าจะสามารถ request มาได้นะคะ ว่าอยากได้แบบไหน มาดูกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าตัวนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ สีดำด้านนะคะ ลูกค้าก็ request มาอีกเช่นเดียวกัน เลือกเป็น FORD สีแดงตัดกับสีดำนะคะ ให้ความดุดันมากๆเลยค่ะ มาดูไฟค่ะ ไฟตัวนี้นะคะ เป็นไฟรุ่น Wildtrak นะคะ เป็นไฟแบบใหม่ Bi LED มาพร้อมกับ Daytime Running Light นะคะ ตัวนี้ ไฟวิ่งส่องสว่างเวลากลางวันนะคะ นี่เลยค่ะ สังเกตด้านหน้าของเรานะคะ ตัวนี้จะแตนใส่ให้กับลูกค้าเป็น ชุด F150 นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daylight นี่เลย ตัว C LED นะคะ ตัวนี้สวยงามมาก ในส่วนของกระจกกันชนด้านล่างนะคะ ก็เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัดกับสีบอลตัวนี้นะคะ เซ็นเซอร์ของเขานะคะ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ 4 จุดใช้งานได้ปกตินะคะ กันชนหน้านะคะ ก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ที่มาจากโรงงานเลยทีเดียว ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ แต่ตัวนี้เป็นคิ้วล้อขนาดใหญ่นะคะ ก็เป็นชุด F150 เข้ามาเป็นเซตเดียวกันเลย เพิ่มความหล่อดุดันให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นเลย ตัวล้อนะคะก็ เป็นยางมอนเตอร์นะคะ ซีรีส์ยาง 265/70 R16 นะคะ เป็นของมอนเตอร์ ส่วนลายแม็กนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้อีกเช่นเดียวกันเลย นี่เลยค่ะ ตัวครอบแก้มนะคะ เขามาจากโรงงานอยู่แล้ว เป็นสีดำเงา เพิ่มความหล่อความเท่ให้กับตัวรถ กระจกค่ะ ก็เป็นกระจกสีดำเงาอีกเช่นเคย มาพร้อมกับไฟเลี้ยว เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถนะคะ ราวหลังคาด้านบนค่ะ ตัวนี้ก็มาจากโรงงานอีกเช่นเดียวกัน เป็นสีดำนะคะ เพิ่มความสวยงามแล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ กุญแจของเรานะคะจะเป็นกุญแจแบบ keyless นะคะ ลูกค้าก็ สามารถใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องปลดล็อกรถเลยนะคะ แค่กุญแจอยู่ที่เรานะคะ เราก็ใช้มือแตะตรงนี้ได้เลย ใช้งานง่ายสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะลูกค้าด้านข้างนะคะ ตัวลายสติกเกอร์แตนก็มีให้กับลูกค้าเลือกมากกว่า 100 ลายอีกเช่นเดียวกัน เพิ่มความ สวยงามให้กับตัวรถนะคะ เรามาดู sport bar หรือ ของตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะ เขาจะมาจากโรงงานอีกเช่นเดียวกัน เป็น roll bar sport bar แบบใหม่ ที่มีคาด ตัดกับสีส้มตัวนี้นะคะ เพิ่มความสปอร์ต เขายังมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ เวลาเราเปิดรถเราก็จะเห็นของสัมภาระได้อย่างชัดเจนค่ะ มาดูด้านหลังเลยค่ะ ตัวนี้ไฟของเราก็เป็นไฟ LED แบบใหม่ ที่มีขนาดใหญ่นะคะ เพิ่มความชัดเจนเวลาเราเบรกรถก็ทำให้ เราเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ ส่วนฝาท้ายของเรานะคะ ตัวนี้ ก็เป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะคะ ที่มีมาในรุ่น Wildtrak นะคะ ตัวนี้เราไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเลยค่ะ นี่ ท้ายของเรานะคะ เราสามารถใช้กุญแจล็อกตรงนี้ได้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ค่ะ ที่ มีกล้องอยู่ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ จะทำมาได้เป็น ระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยนะคะ ตัวกล้องตัวนี้นะคะ เขาจะทำงานควบคู่กับเซ็นเซอร์ 4 จุดที่อยู่ตรงกันชนท้ายของเรานะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak คันนี้ ลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็เขาจะแต่งแบบสไตล์แบบเรียบหรูดูแพงนะคะ ลูกค้าที่สนใจแต่งแบบไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ที่ Ford มหานครสาขารังสิตหรือโทรหาหนูแตนได้ที่ 095-746-1881 ลูกค้าต้องการแบบไหนก็เข้ามาคุย inbox เข้ามาคุยกับหนูแตนได้นะคะ เดี๋ยวยังไงไว้คลิปหน้าแตนก็จะมารีวิวให้ลูกค้าดูเรื่อยๆนะคะ วันนี้หนูแตนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ